ยอมเหนื่อยตั้งแต่ สิบเจ็ด จนมีทุกอย่าง เปิดบ้านเตยหัตถยามีปัญหาร่างกายเกือบไม่ได้ลงเล่นทีมชาติ เตยหัตถยาบำรุงสุขนักตบสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ตำแหน่งบอลเร็วเกิดที่จังหวัดชัยภูมิ โดยสมัยเด็กๆ เตยมีโรคประจำตัวคือโรคหอบก่อนที่แพทย์จะแนะนำให้เธอหันมาเล่นกีฬา อาการของโรคก็หายไปก่อนก้าวขึ้นมาเล่นระดับอาชีพกับสโมสรวอลเลย์บอลหญิงนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซี ด้วยฟอร์มที่สะดุดตาของเธอทำให้ถูกเรียกตัวเข้าสู่เยาวชนทีมชาติตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีก่อนถูกดึงสู่ทีมชุดใหญ่ในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบห้า และก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในนามทีมชาติแบบเต็มตัวในปัจจุบัน ปัจจุบันเตยหัตถยาบำรุงสุขกลายเป็นตัวหลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปแล้ว แต่การที่จะก้าวเดินมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากการฝึกซ้อมแล้ว คงมีเรื่องของสภาพจิตใจที่เธอต้องต่อสู้กับตัวเองมาตลอดช่วงปี สองพันสิบสาม ผมเจอเตยที่สนามซ้อมกกทสถานที่ซ้อมของนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งก็รู้สึกแปลกใจว่าตอนนั้นทีมงานสตาฟโค้ชคิดอะไรอยู่ ถึงเอานักกีฬาคนนี้มาซ้อมด้วยทั้งๆที่ผลงานก่อนหน้าก็แทบไม่มีอะไรให้เห็น เพราะจากที่เธอเคยติดทีมชาติในระดับเยาวชนแล้วเธอก็จางหายไปจากวงการระยะใหญ่ๆช่วงชีวิตหนึ่ง หัตถยาเคยก้าวมาเป็นนักกีฬาระดับเยาวชนทีมชาติและได้รับการดูแลจากพี่ๆในทีม ซึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจคือเตยเป็นสาวห้าวแบบแมนๆมาก่อนจนตอนนั้นปลื้มจิตถิ่นขาวเรียกเตยว่าสอนราม แต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าเธอเปลี่ยนมาหวานได้น่ารักจริงๆ คนเรามักจะเดินทางถูกบ้างผิดบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่จะควบคุมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนั้นอีกเรื่อง ซึ่งเตยก็เคยติดชีวิตวัยรุ่นจนวอลเลย์บอลกับเธอต้องเจอทางแยก และนี่คือเหตุผลที่เธอหายไปจากวงการ จากการตัดสินใจแบบนั้นของเตยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวเองเท่านั้นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนอกจากตั้งความหวังในตัวเธอแล้วยังมีข้อมูลเชิงลึกไปกว่านั้นก็คือสมัยนั้นโค้ชออสอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยังตั้งใจเว้นชุดหมายเลขสี่ไว้ให้เตยอีกด้วย แต่ทุกอย่างพังลงจนแล้วจนรอดโอกาสได้เดินมาทักทายอีกครั้งชีวิตใหม่ของหัตถยาเริ่มจากการเป็นนักกีฬาตัวหลักของสโมสรนครราชสีมา พาทีมคว้าแชมป์ลีกอาชีพ และเป็นตัวแทนไปเล่นสโมสรเอเชีย